สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน มาพบกับผมหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วง เที่ยงเกือบจะบ่ายแล้วนะครับ พอดีผม กวาดคอกงัวแล้วก็เอาขี้งัวมาไว้นะครับ มาไว้เป็นทำเป็นหน้าดินนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้มา ถ่ายความคืบหน้านะครับของนาข้าวนะครับที่ ทำกันนะครับ ที่ทำกันคือผมทำคนเดียวนี่แหละครับ เอ่อก็เนี่ยครับสภาพนาข้าวนะครับ ประมาณ เกือบ สามอาทิตย์นะครับสามอาทิตย์ก็เกือบเดือนนะครับ ก็ข้าวขึ้นก็โอเคอยู่นะครับ แล้วตอนนี้ก็ วันจันทร์นะครับ ประมาณวันจันทร์ก็จะเริ่มให้ปุ๋ยนะครับนะครับ นี่ครับ คือไอ้ตรงสีขาวๆอันนี้นะครับ คือ ดินแห้งนะครับ มันเป็นดินทรายนะครับ ดินแห้งเป็นดินด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างมันยังชื้นอยู่นะครับ แต่ทีนี้ไอ้ตรง ที่เป็นดินดำๆนี่ก็คือ ดินเปียกนะครับ ก็คือดินกึ่งเหนียวนะครับ ดินร่วนกึ่งเหนียวนะครับ มันก็เลยยัง มีน้ำขังนะครับ มันก็เลยทำให้ดินเนี่ยเป็น สีดำนะครับ ก็จะดูจากสภาพแล้วหญ้าไหวนะครับ มีน้อยมากนะครับ แต่ตระกูลตระกูลหญ้าอะไรอะ หญ้าหญ้าปอดหญ้าอะไรเยอะมากนะครับ ซึ่ง ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ว่าจะทำยังไง นะครับ คือ นาแปลงนี้นะครับ เป็น เป็นเอ่อเป็นนาที่มันมีปัญหาอย่างที่บอกครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพของดินนะครับ แล้วก็ เรื่องของหญ้าในนานะครับ แปลงหญ้าในนานะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยผม เริ่มที่จะทำตามที่ ผมคิดว่ามันควรจะปรับปรุงนะครับ ก็เลยได้ สภาพอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ปกติแล้วนะครับ จะมองไม่เห็นเลยนะครับ มองไม่เห็นข้าวเลยนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ นาของ คนอื่นนะครับ แบบนี้ถือว่า แย่นะครับ <laughs> นะครับ ก็ค่อยๆปรับไปนะครับ ค่อยๆปรับสภาพกันไปนะครับ แต่สิ่งที่ตอนนี้ที่ผม ทำก็คือลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนได้เยอะนะครับ แล้วก็ สภาพนาสภาพข้าวที่ งอกก็ดีดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านๆมานะครับ ส่วน อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ การปรับพื้นที่นะครับของ แปลงไร่อ้อยเก่านะครับ ตอนนี้ก็ ปรับพื้นที่เสร็จแล้วนะครับ นะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ ปรับพื้นที่เสร็จแล้วนะครับ แต่ทีนี้ มันยังมันยังทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่าฝนมันตกนะครับ ฝนตกหนักนะครับ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่ฝนกำลังตกนะครับ ผมก็คือพูดง่ายคือถ้าเดินขึ้นขอบบ่อนะครับ ก็คงจะมี ได้ถอดรองเท้าบูทดึงนะครับ ดึงให้ขึ้นจากดินนะครับ เพราะนั้นก็เลยตัดสินใจว่า ไม่ขึ้นไปดีกว่าครับ ปล่อยให้ดินมันเซ็ตตัวให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยว่ากันส่วน จุดไหนที่ ตลิ่งนะครับ หรือขอบดินมันพังนะครับ ก็ค่อยแก้เอานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปเดินอยู่ณตอนนี้นี่เดินแล้วทำงานลำบากครับ มันจะเสียเวลาอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำงานเฉพาะตรงจุดนี้ที่เดียวนะครับ ผมมีงานหลายอย่างที่ต้องทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันไหนที่ทำแล้วมันเสียเวลานะครับ แล้ว มันไม่เกิดประโยชน์มากมายเท่าที่ ควรจะเป็นนะครับ ก็จะต้อง ละไว้ก่อนนะครับ เพื่อไปทำงาน อย่างอื่นที่มันจะได้เนื้องานและได้ประโยชน์มากมากกว่า นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นส่วนที่เหลือของไร่ข้าวเก่าที่ ที่ยังที่ที่ไม่ได้ปรับพื้นที่นะครับ แล้วก็เหลืออยู่ นะครับ ซึ่งเดี๋ยว พอเสร็จ ในงานส่วนของนาเขื่อนแล้วนะครับ ผมจะกลับมาไถแล้วก็ทำนา นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เอ่อทิ้งไว้ก่อนนะครับ ทิ้งไว้ก่อน นะครับ นี่ก็คือถ่ายให้ถ่ายมาดู นะครับ การปรับพื้นที่นะครับ นู่นนะครับ ตั้งแต่ หน้าถนนนะครับ ยาวลงไปจนสุดแปลงนะครับ เกือบสุดแปลงนะครับ ก็ยังเหลืออีกหนึ่งบ่อครับ บ่อบ่อลูกถัดไปตรงนี้นะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งบ่อที่ต้องขุดนะครับ ซึ่ง ยังไม่ได้รถนะครับ ยังไม่ได้รถ แล้วก็ ตอนนี้ผมเอาส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งเป็นพื้นที่ทำนานะครับ เพราะนั้น ตอนนี้สิ่งที่ผมทำก็คือ หนึ่งละเรื่องของการกวาดคอกงัวนะครับหมายถึงว่า ในในใน งานประจำวันนะครับ ตื่นเช้ามาก็คือตอนเช้านะครับตีห้า ก็ไปแปลงครับ แปลงไหนก็ได้นะครับ ที่ต้อง ทำในเรื่องของตัดหญ้าอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าทำตอนเช้ามันจะ ไม่ร้อนนะครับ แล้วแปดโมงเช้าก็จะมาเอางัวออกไล่ทุ่งนะครับ แล้วช่วงเที่ยงนะครับ งัว เข้าร่มแล้วนะครับ ก็จะ มา เอ่อกวาดคอกงัวทำความสะอาดคอกงัวนะครับ แล้วก็ขุน มูลงัวทั้งหมดนะครับ มาใส่นา ซึ่ง นาแปลงไหนก็แล้วแต่ครับ ที่เรา จัดสรรเอาไว้นะครับ ก็เสร็จปุ๊บนะครับ ถึงจะมีโอกาสนะครับ มาทำ มาทำคลิปหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง มันก็เยอะอยู่นะครับ แล้วก็ ช่วงบ่ายช่วงเที่ยงเนี่ยก็เป็นช่วงที่แบบว่า เอ่อมาดูความเรียบร้อยมาวางแผนหรือทำงานอะไรที่มันต้องควร ควรจะทำนะครับ คืองานที่ต้องรีบทำเร่งด่วนนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่ง ประมาณตอนบ่ายสามบ่ายสี่ก็ต้อง ไปหางัวอีกแล้วครับ แล้วก็ ดูงัวนะครับ จนถึงช่วงประมาณ ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่วงกลางคืนก็จะ มาดูงัวทุกๆสามชั่วโมงนะครับ ก็ได้นอนก็ประมาณตีหนึ่งนะครับ ซึ่ง นี่ก็คือชีวิตประจำวันของผมนะครับ ที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งก็จะพยายาม ลดนะครับลด ภารกิจไม่ใช่ลดภารกิจนี่ลด ลดกิจให้มันน้อยลงเรื่อยๆนะครับ คือณตอนนี้เนี่ยเราเป็นเกษตรที่ เริ่มต้นนะครับ เริ่มทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย งานมันก็เลยเยอะเป็นธรรมดานะครับ แต่ว่าพอ พอเราทำได้เยอะแล้วนะครับ เราทำได้ถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็จะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเยอะอย่างนี้นะครับ ก็คือ บางสิ่งบางอย่างนี่เราสามารถลดขั้นตอนไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงแรกครับมันจะหนักครับการทำเกษตรนะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำถูกต้องนะครับ ช่วงหลังเราสบายนะครับ เพราะว่าเก็บเกี่ยวผลงานอย่างเดียวนะครับ ก็พามาดูนานะครับ ร้อนนะครับ ตอนเที่ยงร้อนมากนะครับ เออตอนเที่ยงร้อนนะครับ แต่ว่า ตอนบ่ายๆนะครับฝน ฝนจะตกนะครับฝนจะมานะครับ <laughs> ก็เป็น ธรรมชาติของแถบนี้นะครับ อันนี้ก็สระลูกที่ขุดปีที่แล้วนะครับ ซึ่งระดับน้ำก็ยัง ยังเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าปีนี้ผมยังไม่ได้ใช้น้ำนะครับ ยังไม่ได้ถอดน้ำมาใช้ นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็อันนี้คือต้นยูคาที่มันขึ้นเองนะครับ มันเกิดขึ้นเอง ผมไม่ได้ ปลูกนะครับ ก็พามาดูนะครับบรรยากาศ นะครับ ฝั่งนี้หญ้าเยอะอยู่ครับหญ้าเยอะมากครับ เป็นผักปอดหรือผักอะไรสักอย่างนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ก็ข้าวก็แทงยอดขึ้นมา นำมันแล้วครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดผมให้ปุ๋ยไปปุ๊บเนี่ย หญ้าพวกไอ้ข้าวพวกนี้มันก็จะสูงขึ้น คลุมคลุมหญ้านะครับ มันน่าจะกระโดดขึ้นคลุมหญ้านะครับ เพราะนั้นก็ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวไว้ดูกันอีกทีนะครับ ส่วน ไหนี้เป็นไหที่ เอ่อ ผม ไถเป็นไหสุดท้ายนะครับ เพราะเพราะว่า ผมไม่ได้ เอาเครื่องตัดหญ้าตัดฟางนะครับ ตัดย่อยสลายฟางนะครับจำน่าจะจำกันได้นะครับ แล้วก็ ไถกบเลยนะครับ พอไถกบเลยปุ๊บฟางมันเส้นใหญ่ครับ มันไถยากมากนะครับ ก็เลยต้องรอไว้ นานมากครับ กว่าที่จะไถนะครับ ไถ ไถเพื่อมาปลูกนะครับ เพราะนั้น อันนี้เป็นไหสุดท้ายที่ หว่านข้าวปลูกนะครับ แต่ก็ คือไถไถไถช้านะครับ แต่เวลาหว่านข้าวก็หว่านห่างกันแค่วันเดียวนะครับ ซึ่ง ดูจากฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือเอ่อ ย่อยนะครับ ใช้เครื่องตัดหญ้าย่อย ตัดหญ้าแล้วก็ย่อยสลายนะครับ แล้วไถนะครับ ซึ่งมัน ได้ดินที่ออกมาสวยมากนะครับ แล้วก็ข้าวก็สวยด้วยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันดูฝั่งนี้ครับ ข้าวนะครับ แต่ฝั่งนี้ได้เปรียบตรงที่น้ำนะครับ น้ำเขาดีครับ ฝั่งนี้ว่ามันเป็นที่ต่ำนะครับ ก็ พามาดูนะปีนี้ ปีนี้ผมจะดูเรื่องของเอ่อ วิธีการหว่านข้าวนะครับ มาดูเรื่องของวิธีการหว่านข้าวก็คือว่า เอ่อ คือมันเป็นมันเป็นข้อถกเถียงกันในหัวผมนะครับว่า ข้าวเนี่ย เราจะหว่านเราจะหว่านถี่แค่ไหน หว่านเยอะแค่ไหนหรือเราจะหว่าน หว่านห่างแค่ไหนหรือหว่านน้อยแค่ไหนนะครับถึงจะได้ ผลดีนะครับปีนี้ผมก็เลย จัดเลยครับจัดของจริงเลยนะครับดูครับว่า ถ้าเราหว่านถี่กับเราหว่านห่างเนี่ย มันต่างกันเยอะไหมนะครับมันต่างกันเยอะถ้าต่างกันเยอะก็ อันไหนหว่านแล้วมันได้ผลประโยชน์ มากที่สุดนะครับก็จะใช้วิธีนั้นนะครับ นี่ครับ ซึ่งฝั่งนี้จะหว่านถี่นะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนว่าฝั่งนี้จะหว่านถี่นะครับ หว่านถี่ ส่วนจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ เขากวาดดินนะครับเอาดินไปทำคันคันคลองของส่งน้ำนะครับมันก็เลยไม่ไม่มีหน้าดินนะครับมันก็จะ ไม่เหมือนกับฝั่งตรงนี้นะครับที่มีหน้าดินนะครับข้าวมันจะงอก แต่ตรงนี้ข้าวมันจะไม่ค่อยงอกนะครับทั้งแถบครับไม่ใช่มีแถบเดียว นะครับทั้งแถบฝั่งนี้ก็เป็นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นนะครับทุกไห่นะครับ ผมก็พยายามปรับ พยายามปรับแล้วก็เพิ่มเพิ่ม เอ็น ซี สารทุกปีนะครับมาสองปีแล้ว นะครับปีนี้ก็รอผลดูผลอีกทีนะครับถ้า ปีนี้แล้วยังไม่ได้นะครับปีหน้าคงจะเอาขี้งัวลงนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที นะครับ ทีนี้ก็มาดูแปลงฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้เนี่ย แปลงสองไห่ที่ผมเดินอยู่เนี่ยจะเป็นการหว่านข้าวถี่ นะครับเป็นการหว่านข้าวถี่ ในขณะเดียวกันแปลงถัดไปนะครับที่เป็นสอง สองซอยถัดไปนะครับผมหว่านข้าวบางนะครับ ซึ่งสองซอยเนี่ยผมใช้ผมใช้ข้าวในการหว่าน ไม่ถึงครึ่งกระสอบครับ แต่ดูจากสภาพแล้วนี่ข้าวมันก็ขึ้นดีนะครับ ก็เดี๋ยว ดูกันอีกทีว่าไงไอ้ข้าวที่มันเป็น มันเป็นกระจุกนะครับเป็นกระจุกอย่างนั้นนะครับ มันเกิดจากมาแล้วไอ้ตัวดี <laughs> มันเกิดจากคาดของรถไถนะครับมันไถแล้วมันไปติดหลุมนะครับแล้วก็มันมันดันดินนะครับดันดินที่ ที่มันสูงสูงนะครับมามาใส่ในหลุมนะครับ ทีนี้ เม็ดข้าวมันก็เลยมาด้วยนะครับมันก็เลยกลายเป็นกระจุกอย่างนั้นนะครับ นี่ครับ อันนี้คือหว่านห่างหมดเลยนะครับ ซึ่ง หว่านห่างผมก็ไม่รู้นะครับว่าหว่านห่างมันจะดีไหมนะครับเพราะว่าผมเคยหว่านห่างไว้ปีหนึ่งนะครับแต่ปีนั้นหญ้ามันเยอะนะครับผมไม่ได้ข้าวนะครับ ปีนี้เลยตัดสินใจว่าเออหญ้าหวายมันไม่ค่อยมีแล้วนะครับผมก็เลย ลองตัดสินใจหว่านห่างดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่า ผลมันจะเป็นยังไงนะก็คือแถบนี้มันก็จะเป็นแถบที่ผมหว่านข้าวห่างทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับปีนี้จะได้รู้กันนะครับว่า หว่านข้าวห่าง นะครับ กับหว่านข้าวถี่ แบบไหนจะดีกว่ากัน นะครับ ก็เป็นการทดลองปีนี้ครับ บอกผู้เฒ่าไม่ได้นะครับเดี๋ยวผู้เฒ่า ด่านะครับ <laughs> เดี๋ยวเขาหาว่าเอาของมาเล่นนะครับ ก็ ลองดูครับเราก็อยากรู้นะครับเราก็อยากทดลองทำนะครับเพราะว่า พอทดลองทำสิ่งที่ได้ความรู้ที่ได้ นะครับการเรียนรู้ที่ได้ก็เกิด ขึ้นกับเรานะครับที่เราจะต้องทำ เกษตรบน ผืนแผ่นดินตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีความรู้เยอะนะครับ ใน ภูมิประเทศในแปลงของ ของเราเองเยอะนะครับเพราะฉะนั้น โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จนะครับก็มีสูงครับแต่เพราะฉะนั้นณตอนนี้นะครับผมมาทำนาที่นี่ประมาณ ปีที่สามย่างเข้าปีที่สี่นะครับ ผมก็ต้องศึกษานะครับต้องทดลองทำนะครับลองผิดลองถูก กว่าจะได้ข้อมูลมาแต่ละครั้งนี่ เหนื่อยนะครับเป็นปีนะครับกว่าจะได้ข้อมูลมานะครับเพราะฉะนั้น มันคือความรู้นะองค์ความรู้ที่เรา ทดลองใช้แล้วก็ทดลองทำขึ้นมาด้วยตัวของเราเองนะครับเราไม่ได้ลอกเลียนใครนะครับ เราไม่ได้ลอกแบบใครนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหนื่อยเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ โดนแอนตี้โดนด่าเยอะนะครับแต่ก็ต้อง ลองทำนะครับ ถ้าไม่ทำเราก็ไม่รู้ครับ นี่ถ้าเกิดทำตามชาวบ้านคนอื่นเขานะครับ มันก็ไม่ใช่แปลงของเจ้าของครับ เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าทำแล้วแปลงเจ้าของมันจะดีไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาทำในแปลงเจ้าของนี่แหละนะครับเป็นดีที่สุด นะครับ วันนี้ก็เลย พามาดูนะครับ แปลงข้าวนาโคนะครับที่หว่านไปแล้วประมาณสามอาทิตย์นะครับ ก็มีทั้งหญ้าและมีทั้งข้าวนะครับคือนะ นาหวานต้องทำใจนะครับนาหวานไม่ใช่นาดำนะครับถ้านาดำนี่ สวยนะครับ ข้าวสวยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีหญ้านะครับแต่นี่คือนาหวานนะครับนาหวานยังไงก็ต้องมีหญ้านะครับ โอเคครับก็พามาเที่ยวนะครับ งั้นผมขออนุญาตจบคลิป รอบนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว จะพาไปดูอย่างอื่นต่อนะครับ งั้นไว้โอกาสหน้านะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ